ก็ อยากพาทุกคนมาชมนะคะ ธรรมชาติ ในฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ทุกคนจะมาปิ้งย่างกันที่นี่นะคะ โดยเฉพาะหน้าหน้า summer นะคะ ที่นี่จะ เยอะมากๆนะคะ คนจะมาคนจะมาปิ้งย่างกันเยอะ เพราะว่าสถานที่สวยแล้วก็เป็น แล้วก็เป็นธรรมชาตินะคะ กว้างขวางนะคะเขามีอ่าเดี๋ยวจะ เราจะเอาให้ทุกคนดูนะคะ สถานที่ปิ้งย่างของเขาเป็นเป็นของทาง เป็นของเป็นของทาง ทางเทศบาลนะคะ เทศบาลที่ ในทางเมืองเนี่ยเขา จัด ให้นะคะ เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาชมเตาปิ้งย่างก่อนนะคะ ในเขาจะมีกี่มีกี่ที่ให้ให้คนนั่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหกที่นะคะ แล้วก็ในแต่ละที่เนี่ยก็จะมีที่ปิ้งอย่างนี้นะคะ ให้นี่ เราสามารถ เราเราสามารถเลื่อนได้นะคะ นี่ เลื่อนให้เขาไปตรงกับ ถ่านของเรานะคะ ในในแต่ละที่จะมีที่ปิ้งนี่สามที่นะคะ แต่ว่าเราจะต้องเอาฟลอยด์นะคะ หรือเอาอะไรของเรามาวางตรงนี้อีกที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนไม้นะคะ ไม้ที่เราจะ ก็คือไม้ที่เราจะเอามาเผาเผาทำเป็นถ่านเนาะ ก็หาได้เลยค่ะ นี่มีป่า มีป่ารอบๆเลยนะคะ ก็สะดวก แล้วก็บรรยากาศดีมากๆนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยเด็กๆจะชอบจะชอบมากๆเลยค่ะ การที่จะมาปิ้งย่างตรงนี้เด็กเขาก็จะชอบแล้วก็จะมีความสุขมากๆ เพราะว่าเขาได้เล่นด้วยนะคะ เขาเขาได้เล่นด้วย เขาได้ชม เขาได้ชมธรรมชาติด้วย แล้วก็ได้กินอาหารที่พ่อแม่เขา เขาย่างเนาะ ก็สนุกแหละสำสำหรับเด็กก็คือมันก็เป็นมันก็เป็นโลกของเด็กอะเนาะ อืม ชม ชมฤดูใบไม้ร่วงนะคะทุกคน สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูคนไลฟ์สดนะคะ อากาศอากาศค่อนข้างหนาวนะคะ เห็นคนไลฟ์สดไหมคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ อากาศค่อนข้างหนาวนะคะ สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ ชวนทุกคนมาชมธรรมชาติกันค่ะ สวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ อืมบรรยากาศดีนะคะ เดี๋ยว อาจารย์จะไปดูว่าเข้าไปดูว่ามีอะไรอยู่ไหม สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พามาชมสถานที่ปิ้งย่างค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ อากาศหนาวนะคะ วันนี้อากาศหนาวดูใส่เสื้อผ้ามา เหมาะสำหรับการเดินป่าเลยค่ะทุกคน คือมา มาเดินป่าโดยโดยเฉพาะเลย แล้วก็มาหาเห็ดให้ ให้สาวปอพลานด้วยนะคะ นี่ พาชม พาชมธรรมชาติค่ะทุกคน เดินไปดูเห็ดใต้ต้นไม้เจอจริงๆด้วยทุกคนนี่เจอมาสองดอก สวัสดีทั้งหกท่านค่ะ นี่ไงเดินไปดูเห็ดเจอจริงๆด้วยเห็ดเยอะนะคะเห็ดเยอะมากๆเลยอันนี้ก็คือเห็ดก็คือเห็ดแม่มดนะคะนี่ เยอะเลย ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ มาแวะนะคะมาแวะ สวัสดีทั้งหกท่านค่ะ นี่ไงเดินไปดูเห็ดเจอจริงๆด้วยเห็ดเยอะนะคะเห็ดเยอะมากๆเลยอันนี้ก็คือเห็ดก็คือเห็ดแม่ ขอบคุณเลิฟสองค่ะทุกคน มาเที่ยวชมธรรมชาติด้วยกันค่ะ นี่จะเอาให้ดู นี่ค่ะเจอเห็ดผึ้งหวานด้วยนี่นี่นี่อันยังใหญ่เลยเห็ดผึ้งหวาน สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะไม่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดค่ะแต่ว่าเดินไปเดินมาเจอเห็ดก็เลยก็เลยต้องเก็บ ขอบคุณนะคะ จำเป็นต้องลงไลฟ์ก่อนเพราะว่ามีเหตุจำเป็นต้องไปขอบคุณมากนะคะ นี่ชมธรรมชาติแสนสวยก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ ไปหาเห็ดนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นสถานที่ปิ้งย่างนะคะ นี่ สวยมากๆอยู่ในฤดูอยู่ในฤดูใบไม้ร่วงด้วยนะคะยังมีคนมาขนาดว่าหนาวนะเนี่ยยังมีคนมาปิ้งย่างกินกัน ขอบคุณทุกคนนะคะสาวจันขอลงไลฟ์ก่อนค่ะสวัสดี